สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของจีน่าทุกช่องทางเลยนะคะ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะอ่ะวันนี้ก็เอ่อมาเร็วนะคะกว่าปกตินะอ่ะเดี๋ยวนะ พี่ TikTok หายไปนะ เดี๋ยวเรียกพี่ TikTok กลับมาก่อนนะ <laughs> เอ่อเดี๋ยวนะคะ เป็นอะไรหนออ่ะโอเค น่าจะนะอยู่ดีๆก็หายไปซะงั้นนะ มาได้ไหม กลับมาได้ไหม อืม อ่ะ เอ่อ อ่ะ โอเคค่ะ น่าจะได้แล้วแหละ แต่ว่า มาไหมเนี่ย อืม โอเค มาไหม มาไหม อ่า โอเคค่ะ วันนี้จริงๆก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ อีกเคสหนึ่งนะ อ่ะ ไม่รอละ พี่ TikTok ไม่มาก็ไม่มานะ <laughs> ไม่งอ นะ ไม่งอพี่ TikTok นะ อ่ะ วันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ จริงๆเป็นหลายๆเคส แล้วก็หลายๆครั้ง หลายเวลาที่จีน่าให้คำปรึกษานะคะ หรือว่า เอ่อ แอดมินนะคะ ที่อยู่ที่เพจเนาะ จะได้ ได้ขุดคุยนะ แล้วก็จนรู้ว่า ว่า เออ ลูกค้าของเราหรือว่าแฟนเพจของเราอะมักจะทำพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ บ่อยๆนะ พูดแบบนี้บ่อยๆนะ มันจะทำให้คุณอะสมองเสื่อมได้นะคะ เอ่อ ถ้าใครที่ชอบทำแบบนี้ ใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆนะ ให้รีบแก้ไขด่วนๆเลยนะคะ อ่ะ เช่น อ่ะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการพูด อืม จีน่าจะค่อยๆเอาเคล็ดลับเนาะในเรื่องของอะไรนะ ที่ควรทำไม่ควรทำ หรือว่าเป็นพฤติกรรมที่เราไม่คิดว่ามันคือความเครียด อ่า สร้างความเครียดให้กับสมองนะคะ เราจะแก้ไขมันยังไงเนาะ อ่า วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับคำพูดนะ หลายๆประโยคที่หลายๆคนนะคะ ชอบที่จะพูดก่อนที่จะนอนนะ อ่ะ โอเค ชอบพูดก่อนที่จะนอนนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ค้างไปแล้วก็ไปเลยจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะเราไปเลยแล้วกันนะคะไม่รอเนาะอืมอ่ะ ก็ประโยคแรกนะที่หลายๆคนชอบพูดกันนะคะคืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่าอ่ะคืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่านะคะ สอง คืนนี้จะนอนหลับได้กี่ชั่วโมงอืมสามทำไมถึงนอนไม่หลับอ่ะอันนี้อาจจะเกิดมาช่วงระหว่างกลางวันอืม ทำไมถึงนอนไม่หลับบ่อยๆอ่าหรือเอ้ยเมื่อคืนนอนได้แค่สามชั่วโมงเองอืมนะคะหรือบางคนยิ่งไปกว่านั้นก็คืออ่าพยายามที่จะ หาสาเหตุอ่าพยายามที่จะหาสาเหตุพยายามจับผิดตัวเองนะ คิดว่าเอ๊ะปัญหาเนี่ย เกิดมาจากอะไรอ่ะสมองเสื่อมแน่ๆเลยอืมสมองฉันเสื่อมแน่ๆเลยหรือมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นนะคะกับ ร่างกายของตัวเองนะคะ แล้วก็อีกประโยคนึงก็เจอบ่อยเหมือนกันทำไมชอบตื่นตีหนึ่งตีสองทุกคืนเลยหรือว่าตื่นเวลาเดิมๆทุกคืนเลยนะคะอืม ประโยคพวกนี้หรือว่าคำพูดพวกนี้ค่ะมันมันเป็นคำพูดที่เอ่อ ทำให้สมองอ่ะมันเครียดไปโดยไม่รู้ตัวจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในหนึ่งวันหรือสองวันนะบางทีมันใช้ระยะเวลาสะสมความเครียดอะค่ะ เป็นเดือนเป็นปีอ่าบางคนเป็นหลักเป็นหลายสิบปีก็ทำให้เกิดภาวะความเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัวบางคนอ่ะถึงไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะเครียดไอ้เรื่องของความเครียดเนี่ย ถ้าคุณนอนไม่หลับแล้วคุณมีความกังวลในเรื่องของอาการนอนไม่หลับอะค่ะมันก็คือความเครียดอย่างหนึ่งแต่เป็นความเครียดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอาการของคุณที่คุณนอนไม่หลับนะอืม ทีนี้พอมันสะสมแล้วเราก็ไม่พยายามที่จะปรับพฤติกรรมปรับลดคำพูดนะที่ชอบบ่นนะคะเรื่องของอาการนอนไม่หลับอะค่ะมันก็ยิ่งทำให้คุณอะเป็นเป็นหนักมากขึ้นนะแล้วสิ่งที่มันจะตามมาหลังจากคำพูดพวกนั้นแล้วเนี่ยก็คือหนึ่งในเรื่องของความกลัวอ่าสร้างความกลัวล่วงหน้าบางคนก็จะบางคนเนี่ยการที่นอนไม่หลับอะมันก็คือเกิดมาจาก อาการกลัว จากการนอนไม่หลับนั่นแหละมันทำให้เราอะสร้างความกังวลอืมพอสร้างความกังวลเสร็จแล้วแล้วก็ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองอะเครียดนะคะก็ทำให้พูดสิ่งพวกนี้ค่ะเป็นเรื่องปกติอ่ะพูดเป็นเรื่องปกตินะ สามความทรงจำที่เกิดจากพฤติกรรมพวกนี้ค่ะมันสมองอ่ะมันจะจดจำพฤติกรรมพวกนี้ไปเองอ่ะพอยิ่งมันมันเหมือนกับลักษณะของความจำอะก่อให้เกิดพฤติกรรมต่างๆอะซ้ำๆจริงๆมันเหมือนเวลาที่คุณกินข้าวนั่นแหละอืม อย่างบางคนอะกินข้าวเอ่อได้เวลาหิวข้าว ร่างกายอ่าร่างกายมันก็จะเตือนน้ำย่อยจะเริ่มออกอารมณ์มือไม้จะเริ่มสั่นอารมณ์จะเริ่มหงุดหงิดอืมคล้ายๆกันเหมือนพฤติกรรมการนอนเลยคือคุณทำอะไรบ่อยๆพูดอะไรบ่อยๆแสดงพฤติกรรมอะไรบ่อยๆอะค่ะ เกี่ยวกับอาการนั้นๆนะ เกี่ยวกับอาการนั้นๆ สมองมันก็จะจดจำ สุดท้ายมันก็จะทำให้คุณนะคะ มีพฤติกรรมเหล่านั้นนะจริงๆ นั่นคือมันเป็นตัวหนึ่งนะ ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณพูดในเรื่องของอาการนอนไม่หลับนะ ยิ่งคุณพูดในเรื่องของอาการนอนไม่หลับ บ่น บ่นมากเท่าไหร่อะค่ะ คุณก็จะมีอาการรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพวกนี้เป็นเรื่องที่คนอะมองข้ามกันเยอะมาก อ่ะ กับอีกพฤติกรรมหนึ่งที่ทำกันบ่อยๆ ก็คือ การจ้องดูนาฬิกา คำนวณเวลาว่าเออตื่นมาตอนกี่โมงจะหลับได้กี่โมง อ่ะ กังวลในเรื่องของพรุ่งนี้จะต้องตื่นไปทำงาน อืม มันพวกนี้มันเป็นความกังวลที่เราอะเก็บเล็กผสมน้อยนะ อืม เก็บเล็กผสมน้อย สะสมความเครียดความกังวลนะคะ ให้กับสมองอะ คือเรานอนไม่หลับอะ มันเป็นพฤติกรรมที่ เอ่อ มันเป็นความ มันเกิดจากความเครียดอะอยู่แล้วนะ แต่มันไม่ใช่เกิดแค่วันสองวัน พวกนี้มันสะสมไปเรื่อยๆ และยิ่งคุณพูดยิ่งคุณบ่นอะ มันก็จะยิ่งเป็นการทำให้สมองของคุณอะมันจดจำพฤติกรรมพวกนั้นนะ มันก็ทำให้คุณอะเป็นหนักเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อ่ะ คือมันเหมือนกับยิ่งจำก็ยิ่งทำอ่ะ อืม นะ แล้วก็ผลลัพธ์นะ ผลลัพธ์นะคะ มันจะทำให้เกิดความเครียดโดยที่คุณอะไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังเครียดอยู่ เครียดเรื่องอะไรนะ แล้วซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือบางคนน่ะเครียดไม่เท่าไหร่นะ พยายามหาสาเหตุ อืม พยายามหาสาเหตุ คือพยายามหาสาเหตุอะจนเครียดมากจนเกินไป กลายเป็นการจับผิดร่างกายว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา มันมีอะไรที่มันผิดปกติไปหรือเปล่านะคะ จริงๆเนี่ยไอ้ความผิดปกติอะมันอาจจะเกิดครั้งแรกอะ พอเริ่มเกิดอาการนอนไม่หลับครั้งแรกอะ คุณจะมีความกังวล คุณจะ เอ๊ะ ทำไมถึงนอนไม่หลับ อืม หรือบางคนอาจจะดีหน่อยอะ พอที่จะรู้ว่า เออ เมื่อ เมื่อวานทำงานค่อนข้างที่จะหนักหรือเครียด อืม มีความกังวลบางเรื่องบางอย่างอยู่ที่ยังไม่สามารถที่จะจัดการหรือว่าเอามันออกไปจากสมองได้ หรือเอามันออกไปจากหัวได้นะ คุณก็ยังคิดเรื่องพวกนั้นน่ะก่อนที่จะนอนนะคะ ทีนี้ถ้า ถ้าในระยะแรกๆอ่ะ ร่างกายอ่ะมันจะฟ้องด้วยอาการอ่อนเพลียอ่ะบางคนอาจจะมีอาการง่วงซึมในช่วงตอนสายๆตอนกลางวันบ้างอ่ะอันนี้คุณก็ไม่ต้องไปฝืนร่างกายมันนะ ถ้าคุณง่วงก็ให้คุณนอนหลับปกตินะคะ ไม่ ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องฝืนว่าเออไม่ ไม่นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้านอนได้ก็นอนนะ งีบสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงจริงๆ จริงๆอ่ะไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่า ถ้าคุณนอนเกินครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เวลา สามสิบ นาทีอะมันจะ คือถ้าเราอ่อนเพลียมากๆร่างกายเราอะบางทีมันจะพาเข้าสู่ภาวะหลับลึกแล้วถ้าเวลาในการนอนในช่วงกลางวันถ้าคุณนอนมากจนเกินไปมันจะไปรบกวนการนอนตอนกลางคืนอืม อาจจะทำให้กลางคืนเนี่ยตาสว่างตาเป็นนกฮูกนะเพราะว่าหลับกลางวันอะเต็มอิ่มแล้วนะคะทำให้คุณนอนดึกอืมนอนดึกตื่นสาย มันอาจจะทำให้เราเนี่ยมี เอ่อ เวลาการนอนอะไม่ ไม่ไม่เป็นเวลานอนเดิมๆอะเออมีการเปลี่ยนแปลงเวลานอนบ่อยๆเนี้ยค่ะบางทีมันก็ไม่ดีกับร่างกายนะพอมันสะสมไประยะเวลานานๆนะคะพอคุณอายุมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวอาการพวกเนี้ยมันจะ ออกมานะออกมาในตอนที่คุณอายุเยอะๆแล้วอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ว่าออกมาแค่อย่างเดียวนะมันจะทำให้คุณป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ได้ด้วยนะคะนี้อาจจะต้องลองปรับพฤติกรรมดูนะลองปรับคำพูดดูนะคะอย่าพูด อย่าบ่นนะเกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับนะคะหรือว่าอาการที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยสิ่งที่ควรคุณจะพูดนะคะก็คือ มันมันควรเป็นเชิงในการให้กำลังใจตัวเองนะเช่นเออเมื่อคืนน่ะเออรู้สึกว่าหลับสนิทได้สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี่คุณก็ต้องดีใจแล้วนะคุณก็ต้องชื่นชมตัวเองแล้วนะว่าเออก็ยังดีเนาะเออก็ยังดีเนาะที่ยังนอนหลับได้ตั้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยกลางวันเอองีบได้สักห้านาทีเออรู้สึกสดชื่นจังเลยอะไรเงี้ยพยายามพูดถึงแต่ในในเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกดีอย่าอย่าไปย้ำสมองนะคะเพราะสมองอ่ะยิ่งคุณย้ำอ่ะมันจะคิดว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้ทำให้คนคนนี้มีความสุขคนคนนี้ชอบทำแบบนี้ สมองจะจดจำพฤติกรรมแล้วคุณก็จะพูดสิ่งเหล่านั้นมาบ่อยๆอ่ะมันมันเหมือนกับนิสัยบางอย่างของเราที่มันติดตัวเรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออ่ะบางคนชอบเป็น เอ่อเป็นคนขี้โมโหอารมณ์ขี้หงุดหงิดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเกิดจากพฤติกรรมของคุณนั่นแหละที่คุณเคยทำแบบนี้แล้ว มันทำให้เออโล่งจริงๆมันโล่งแค่แป๊บเดียวแหละเนาะเออ ดังนั้นไม่ไม่ควรนะคะไม่ไม่ควรที่จะทำพฤติกรรมให้สมองอ่ะมันจดจำนะเพราะถ้ายิ่งสมองจำอ่ะเขาก็จะยิ่งทำแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆนะคะเพราะว่าสมองเนี่ยมันเรียนรู้พฤติกรรมจากสิ่งที่เราทำทุกวันทุกวันนี้แหละอืม มันจะคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นปกติเป็นธรรมดาของคุณนะคะอืมนะถ้าคุณไม่เครียดนะไม่สะสมความเครียดนะคะคือความกังวลที่มันเกิดจากอาการนอนไม่หลับอ่ะอันเนี้ยมันมัน มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะแต่ว่าจะหวังให้มันหายไปเลยในระยะเวลาสั้นๆอ่ะจริงมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้คุณต้องค่อยๆนะค่อยๆปรับนะและยิ่งคนที่มีอาการนอนไม่หลับมานานแล้วอ่าอาจจะเป็นเดือนจริงๆหลักเดือนเนี่ยจีน่าก็ว่ายังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะสัก สองถึงสาม เดือนอย่างเงี้ยถือว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆอาจจะมีเรื่องความเครียดหรือความกังวลอะไรบางอย่างที่เรายังไม่สามารถจัดการตัวเองได้อะค่ะก็ ง่าย อันเนี้ยจะง่ายนะ ก็คือค่อยๆนะ พยายามหาอะไรทำหรือค่อยๆแก้ไขปัญหาไป ถ้ารู้สึกว่ามันเครียดมันไม่ผ่อนคลายก็ไปพักผ่อนอ่ะอาจจะลาหยุดนะหาวันหยุดสัก สามถึงสี่ วันนะ ให้ได้ไปพักผ่อนนะ ไปเสพบรรยากาศที่มันดีๆบ้าง อืมแล้วเวลาที่เราไปเสพบรรยากาศดีๆอะค่ะ เวลาที่เราไปเสพอะ ให้ ให้เสพด้วยความรู้สึกที่มัน เออ มีความสุขสบายนะคะ ไม่ต้องไปคิดเรื่องที่มันกังวลหรือเครียดอยู่ คือหยุดคิดเรื่องพวกนั้นไปเลยนะ เดี๋ยวถ้าจิตใจเราสบายสมองมันผ่อนคลายแล้วอะค่ะ คุณอาจจะได้ทางออก คุณอาจจะแก้ไขปัญหาได้ก็ได้นะ อืมนะคะ อย่างเช่นเวลาที่คนไปรับแสงแดดนะ เออ สิ่งที่คุณควรจะพูดก็คือ เออ รู้สึกดีจังเลย ได้แบบ เออ รับแดดอ่อนๆบ้าง ได้รับ เออ ลมธรรมชาติบ้าง เออ ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศ เออ เห็นต้นไม้ใบหญ้า เออ ดูสวยเนาะ เออ อันนี้ต้นอะไร อะไรเงี้ยค่ะ คือพยายามเสพธรรมชาติด้วยความรู้สึกดี อ่า ด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจอะค่ะ อย่าเอาความเครียด คือไปเสพธรรมชาติ แต่คุณก็ยังเสพด้วยความเครียด ยังกังวล ยังคิดเรื่องที่คุณมีปัญหา คิดเรื่องที่คุณยังอยากที่จะแก้ไขอยู่ อันนี้ก็ไม่ได้ผลนะ เพราะไปเสพธรรมชาติรับพลังงานดีๆแล้ว แต่คุณเอาความเครียดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ร่างกายเราอะ มันไม่เชื่อจริงๆว่าคุณอะมีความสุข อืม หรือวิธีการที่ง่ายที่สุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะ ก็คือการยิ้ม อืม การยิ้มยกมุมปากขึ้นมาค่ะ มันเป็นการหลอกสมองได้ดีอย่างหนึ่งนะ คุณลองทำดูนะ แค่ยกมุมปากขึ้นมาค่ะ สมองมันก็รับรู้แล้วว่าเออ คนคนนี้กำลังมีความสุขนะ อยู่ตอนเนี้ย ถ้าจะหาวิธีอะไรหลอกตัวเองนะ หลอกตัวเองด้วยวิธีแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะทำสองครั้งนะ ก่อนนอนนะคะ กับตอนตื่นเช้ามาเลยค่ะ ทำให้มันเป็นประจำ แล้วก็ถ้ารู้สึกตัวก็พยายามทำให้ได้ให้ได้ทุกขณะที่เรารู้สึกตัวแบบนั้นก็ได้นะ หรือว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหา อ่า เวลาที่เราเครียดนะคะ ก็เอ่อ อาจจะท่องพุทโธนะโม หรือนับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนถึงร้อยก็ได้ คือนับไปเรื่อยๆ อันนี้มัน มันเป็นการเบนความสนใจนะ เบนความสนใจไป ไปจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นทุกข์ อ่ะ คุณไม่มีความสุขอะค่ะ มันจะช่วยทำให้ร่างกายเขาอะได้ผ่อนคลาย แล้วก็อีกอย่างนึงเป็นการเรียกสติ อืม พยายามให้สติกลับมาอยู่กับความรู้สึกปัจจุบัน ก็เครียดก็ไม่เป็นไรนะ อารมณ์ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆปรับไป ให้มันรู้ตัว ที่เรียก ที่เรียกสติตัวเองด้วยการ เอ่อ ท่องบริกรรมบางอย่าง อะไรเงี้ย เช่นพุทโธนะโม หรือว่า หนึ่ง สอง สาม คือนับ นับเลขไปเรื่อยๆอะค่ะ มันเป็นการเรียกสติอย่างหนึ่งให้คุณกลับมาอยู่กับปัจจุบันอะได้เร็วที่สุด อืม อย่าไปยึดติดนะคะ อย่าไป จมอยู่กับปัญหาถ้ามันยังไม่รู้ทางออกเลยค่ะก็ค่อยๆถอยออกมาจากจุดตรงนั้นก่อนก็ได้นะคะอืม นะก็อยากให้ทุกคนเนาะพยายามลดเลี่ยงนะไอประโยคที่จีน่ายกตัวอย่างมาพวกนี้แหละมันเป็นพฤติกรรมคำพูดที่มันทำให้สมองเครียดหรือว่าเวลาที่เรา พยายามทำเรื่องดีๆกับตัวเองแล้วอ่ะอ่ะยกตัวอย่างอีกอันนึงคืออ่ะอย่างสมมติว่าเราลดน้ำหนักเนาะ กินไปอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังไม่น้ำหนักไม่ลดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อย่าพยายามไปพูดกับตัวเองนะว่ากินมาขนาดนี้แล้วกินตามที่เทรนเนอร์สั่งทุกอย่างแล้วทำไมน้ำหนักถึงยังไม่ลดทำไมน้ำหนักยังถึงเท่าเดิมอยู่พวกเนี้ยมันเป็นการสะสมพฤติกรรมไม่ดีให้สมองอ่ะมันมันรู้สึกถึงว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุขสุดท้ายคุณถึงทำไม่ได้คุณถึงไม่ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณวางไว้ไอ้คนที่อยากลดน้ำหนักคุณก็ลดน้ำหนักไม่ได้อืมหรือคนที่อยากจะนอนหลับให้สนิทคุณก็จะนอนหลับสนิทไม่ได้เพราะคุณยังพูดยังบ่นเกี่ยวกับอาการที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับกับตัวเองนะคะดังนั้นพยายามลดพฤติกรรมพวกนี้นะอืมอ่ะวันนี้จีน่าอาจจะมาแบบสั้นๆไม่ได้มาแบบยาวเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เอ่ออยากจะเอาเป็นเคล็ดลับนะที่เอาไปฟังเออง่ายๆแล้วก็ลองปรับดูนะแล้วก็ลองสังเกตตัวเองดูด้วยว่าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่านะคะคือพฤติกรรมชอบพูดชอบบ่นอาการนะหรือว่าเรื่องราวสิ่งที่มันไม่ดีเกี่ยวกับความกังวลของเราอะค่ะคือยิ่งคุณกังวลมากเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ช่วยให้อาการดีขึ้นนะอืมโอเคถ้างั้นวันนี้จีน่าไว้เท่านี้กันแล้วกันนี้มาสั้นมากๆเลยแล้วประมาณสักสิบห้านาทีได้นะคะเจอกันอีกทีวันศุกร์หน้ากันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ